คลิปนี้จะพูดถึงไฟติดหน้าจอคอมนะครับ อันนี้ยี่ห้อ Baseus นะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ผมสั่งซื้อไปนะครับ เพื่อจะมาติดตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานของผมนะครับ นี่ฮะ ก็ของมาถึงบ้านแล้วนะครับ แกะออกมาก็จะมี bubble ห่อมาแค่นี้นะครับ ยี่ห้อ Baseus นะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ นะครับ คือมันมีหลายยี่ห้อนะครับ ไอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นของที่มีแบรนด์นะครับ แล้วก็ราคาถูกที่สุดเท่าที่หาได้ใน Shopee นะครับผม ในลักษณะของการที่เป็นไฟที่มีแบรนด์นะครับผม ดังนั้นมันก็ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ ฟังก์ชันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็แค่ติดตั้งไว้ที่บนจอนะครับ แล้วก็ปรับก้มเงยได้ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็สเปคก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ เป็นไฟ LED นะครับ ก็ ดูจากกล่องแล้วก็ดูแล้วเรียบง่ายดีนะครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับผม ก็ลองอ่านสเปคอะไรคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นนะครับผม นี่ฮะ เปิดกล่องมาก็อันนี้น่าจะเป็นบิลนะครับ ใบเสร็จ อ่า ตัวนี้จะเป็นซอง เอ่อ น่าจะเป็นใบรับประกันนะครับ แล้วก็พวกคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะ ไว้อ่านยามว่างนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม อันนี้ก็ดูจากสัญลักษณ์หน้ากล่องแล้วน่าจะเป็นพวกสายชาร์จนะครับ อ่า เป็นสายชาร์จก็ จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสาย ยู เอส บี เอ นะครับ น่าจะมีความยาวอยู่ประมาณ เมตรนะครับ เมตรหนึ่งถึงเมตรยี่สิบนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นตัวนี้ฮะ ไฟนะครับ Light Bar นะครับผม ซึ่งรุ่นที่สั่งซื้อมานี่นะครับ ก็เป็นแบบ ห้า โวลต์นะครับ กำลังไฟ ห้า วัตต์นะครับ เป็นหลอด LED นะครับผม มีความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณสัก สี่ร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ ไม่หนักมากนะครับผม ก็สามารถหนีบกับทีวีนะครับ หรือจอคอมนะครับ ที่ความหนาตั้งแต่ หก มิลถึง ยี่สิบแปด มิลนะครับผม นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มทัชสกรีนนะครับ ปุ่มเ, เปิดปิดนะครับ ปุ่มปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็เพิ่มลดแสงนะครับผม มีอยู่แค่นี้นะครับผม ตัว ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาหนีบก็จะต้องจับนี่ฮะ ตรงนี้จะเป็น แผ่นยางนุ่มๆนะครับ ไว้รองรับรับหลังทีวีหลังจอคอมนะครับ นี่ฮะ ตรงที่หนีบก็จะประมาณนี้ อ้าได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะปรับก้มเงยได้ด้วยนะครับผม ของตัวจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันดูครับ ก็นี่ฮะ มันจะต้องเอาไปอ้าลักษณะนี้นะครับ หนีบเข้าไปกับจอนะครับ ผมผมจะเป็นจอทีวีนะครับ จอคอมก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จับอย่างนี้แล้วก็หนีบเข้าไปนะครับผม ก็ไม่ถึงกับแน่นมากนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ได้หลวมอะไรนะครับ นี่ฮะ พอใส่แล้วก็จะประมาณนี้ นี่ ก็ดูเข้ากับจอดี คือผมชอบดีไซน์มันสวยดีนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ดูดีไซน์มินิมอลดีนะครับ นี่เวลาจับก้มเงยเราต้องเอามือไปจับตรงนั้นก่อนนะครับ ถ้าไม่จับมันจะหลุดนะครับต้องจับลักษณะนี้นะครับ ถึงจะจับก้มเงยได้นะครับผม นี่ก้มได้ประมาณนี้นะครับ จับเงยก็นี่เงยสุดประมาณนี้ อ่า นี่ดูรอบๆข้างนะครับด้านหลัง ก็จะเหนียบจับตัวจอเป็นลักษณะนี้นะครับ การใช้งานก็เราก็ต้องเสียบเอาตัวสาย ยู เอส บี Type C นะครับ เสียบเข้าตัวหลังเครื่องนะครับ หลังจอไอ้หลังของหลอดไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไปเสียบกับพวก power bank หรือว่าปลั๊กไฟหรือเสียบเข้าหลังจอนะครับ ที่มีพอร์ต ยู เอส บี ที่จ่ายไฟ ห้าโวลต์ได้นะครับ ก็ได้นะครับผม แล้วก็เก็บสายเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โต๊ะคอมก็จะโล่งๆ ไม่มีอะไรเกะกะนะครับ อ่า นี่เก็บสายเรียบร้อยนะครับผม ก็ดูสวยงามดี การใช้งานก็เปิดปิดนะครับ ปุ่มอยู่นี้นะครับ ตรงนี้ปรับอุณหภูมิสีนะครับ แล้วก็มีเพิ่มลดแสงนะครับ นี่เวลาเปิดปิดก็จะเปิดลักษณะนี้นะครับ อ่า แตะเข้าไปนะครับ ปรับก้มเงยนะครับ เงยได้ประมาณนี้ นี่ แล้วก็ปรับก้มลงมานะครับ สุดนี่ประมาณนี้ มันก็จะลำบากตอนปรับนิดนึงนะครับ ต้องเอามือไปจับนะครับ ไม่งั้นจะหลุดนะครับผม ก็เราก็ปรับแสงให้ได้ครับ พอดีพอดีนะครับ ไม่ได้สาดใส่หน้านะครับ แต่ให้ลงมาที่โต๊ะนะครับ เพื่อเป็นการตัดแสงแล้วก็ให้โต๊ะทำงานมันดูนั่นนะครับ ดูสว่างขึ้นเนี่ยผมจะเงยขึ้นนิดหน่อยนะครับ จะได้ให้ดูนะครับ นี่เปิดปิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับสีของอุณหภูมิแสงนะครับ ก็จะเป็นนี่ฮะสีออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็เป็นสี warm white กับ white นะครับ ผมประมาณนี้มีแค่สามระดับนะครับ ปุ่มสุดท้ายก็จะไว้กดนะครับ กดค้างนะครับ แตะค้างจะเป็นการเพิ่มแสงนะครับ นี่ แล้วก็ลดแสงไว้ด้วยนะครับ แตะครั้งแรกก็จะเพิ่ม แตะอีกครั้งก็จะเป็นลดนะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นั้น นี่เราก็เลือกแสงที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ปรับตัวหลอดไฟนะครับ ให้ไม่ให้มันสาดเข้าหน้านะครับ โดยตรงนะครับ ก็เป็นการตัดแสงหน้าจอคอมไปในตัวนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ ราคา หกร้อย กว่าบาทนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็คุณภาพก็ไม่ก้องแก้งนะครับ ถือว่าโอเคเลยตัวเดียวตัวนี้นะครับผม แต่ว่าฟังก์ชันก็อาจจะไม่มีไม่มากนะครับสำหรับหลอดไฟติดจอนะครับ ก็ถือว่าสมราคานะครับตัวนี้ โอเคครับ ก็แวะมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับตัวไฟติดตั้งหน้าจอคอมที่ผมซื้อมาใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ